สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นตัวระบายชายเดทนะคะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการเนี่ย มันก็จะเป็นชิ้นโค้งอย่างนี้เลยนะคะ มันจะเป็นชิ้นโค้งอย่างนี้เลย โค้งวงกลมอย่างนี้เลยนะคะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการม้วนกันด้วยตีนผีม้วนริม ติดซอง นะคะ เพื่อนๆมาดู วิธีการทำงานให้มันเร็ว แล้วงานเราสวยแล้วก็เร็วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะ ทีนี้มาดูใกล้ๆ เอาไปเลย ดูวงกว้างนิดนึง ค่ะก็อยากให้ มีเครื่องไม้เครื่องมือช่วยงานให้มันเร็วขึ้นออกเร็วขึ้น นะคะ พองานเร็วออกงานเร็วเราก็ได้ตังเร็ว <laughs> นะคะนี่มาดูอย่างนี้เลยนะคะ smooth ลื่นไหลอย่างนี้เลยนะคะ ลื่นไหลอย่างนี้เลย โอ้โห เป็นวงกลมนะคะ ตัวนี้เป็นม้วนวงกลมอ่ะที่มาดูตอนจบอ่ะแชร์เทคนิคให้กันดูเนาะ เนี่ย ปึ๊บอ่ะ ปึ๊บ นะคะโอ้โหจบสวยงามนะคะเนี่ยเป็นตีนม้วนริม 1/4 ติดซองม้วนวงกลมนะคะ ค่ะของเราเป็นงานผ้าไทยค่ะของเราเป็นงานผ้าไทย นะคะ